มาเจอกันอีกแล้วนะคะ อีก อี พี หนึ่งมาต่อต่อกันเป็นยาวๆไปเลยเนาะ โอเค เออนี่นะคะ ไม่รู้ว่าคือที่ไหน ที่แท็กซี่เขาส่งมานะคะ ตอนนี้ก็ อ่ากำลังเดิน จะไปหาซื้อของด้วยนะคะ แล้วก็ อ่า หาของกินด้วยนะคะ อ้าวสุดสวยอะนะ เนี่ยสุดสวย อ่า เนี่ยเราจะเดินไปทางไหนเรายังไม่รู้เลย คือเอาพี่แท็กซี่เขามาส่งเนาะแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน นี่นะคะเขาก็จะขายของอะไรต่างๆประมาณนี้นะคะ คือแบบ อืม สวยมาก แม่กดรถรถมาข้างหลังเนาะ แล้วข้างบนนี่สวยเลยเขาแต่งสวยมากนะคะ อ๋อชุดสวยๆอ่ะ อืม ชุดว่ายน้ำ ไอติม อุ้ยอยากกินอีกแล้ว โอ้ตลาดของกิน ว้าว อืมน่าทาน กลิ่นมันหอมเข้าจมูกแล้วเดี๋ยวนี้หิวข้าวนะคะเพราะว่าอ่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวตอนอ่าอ่าตอนเที่ยงเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้ว เมื่อกลางวันเราไปกิน อืม เมื่อกลางวันเราไปกินอะไรนะ กินผลไม้ที่ห้องแล้วอิ่มแล้วก็เพิ่งออกมาเนาะเดินห้างอีกก็เลยนานไปหน่อยนะคะไม่อยากทานอาหารในห้างเนาะก็ออกมา ทานข้างนอกนะคะ มาอีกที่หนึ่ง ไปเออ ไปที่นั่นน่ะได้แค่ เค เอฟ ซี ด้วยอันนี้ของพ่อยังหิ้วมาอยู่เลยเนี่ย โอ้อันไหนก็อยากกินหมดอะแต่ท้อง ท้องเต็ม กินน่ะ อยากกินอยากกินอะไร อันนี้คือผักอะไรต่างๆโอ้นี่อร่อยเนี่ย แมลง กุ้ง ปลาหมึกโอ้เมื่อกี้ไม่มาที่นี่ที่นี่มีของกินเยอะเลยเนี่ย เฮ้ยหิวแต่ซื้อ เค เอฟ ซี มาแล้ว แพงซะด้วย <laughs> แพงซะด้วย ก็เดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ชอบอันไหนก็ทานอันนั้น
เออ
อะไรคะ
เวลาเราเราจะอยากได้อะไรเราก็ซื้อไปแล้วจะไปนั่งที่เดียวกันแล้วก็เราก็จะอีเอ่อทานกันใช่ไหมครับ
โอเคเราจะโอเค
เพราะว่าเราเราไม่ใช่ว่าจะเอาที่เดียวแล้วเราจะเอาที่โน่นที่นี่อะไรที่เราอยากได้ไปที่รวมกัน
เอาหลายๆอย่างมารวมกันโอเคค่ะอยากกินอะไรก็ สั่งเลยซื้อแม่ขยะคะ แม่ขยะคันนี้วะ ขยะคันนี้ค่ะจ๊ะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปนั่งที่ไหนไง ก็จะจะ โอ้นี่หนูไม่อยากลองอ่ะ เนี่ย
อันนั้นอะไรเนี่ย
คือคืออะไรคะไม่เคยลองเนี่ยเห็นเขากิน
อ่า ใช่ข้าวกินเนี่ยไข่ปลาใช่ไหม
ไม่มันจะเป็นเหมือนสาหร่ายไง
แล้วก็ ไม่ใช่สาหร่ายนะ
นี่คืออะไรคะ
อันนี้ อันนี้อะไรครับ
สาหร่ายพวงองุ่น
สาหร่ายอ๋อ
อ๋อสาหร่าย อาหาร
สาหร่ายนี่เป็นเอ่อ
สาหร่ายพวงองุ่นกินกับซีฟู้ด
กินกับซีฟู้ด
มันใช่ไหมมี
ขายยังไงคะ
แปดสิบบาทแปดสิบ
Like about throwing the water.
แปดสิบบาท กล่องละแปดสิบบาทเดี๋ยว
Maybe like seafood.
ได้ครับ
ลองชิม
อ่าเอาดูเนี่ยลองดูก็เป็นไรเรามาเที่ยวเราก็
ลองดูลองดู
แล้ว
ครับ
อันนี้อันนี้ขาย
อัน
อ่าอันนี้เป็นย่างก็เอาไปด้วย
น้ำจิ้มมันมีแค่นั้นเหรอ
นี่จิ้มเนี่ย
พอจิ้มไหมคะ
เอาเพิ่มก็ได้นะ
เอาเพิ่มเพิ่มหน่อยก็ดีค่ะ ชอบกินน้ำจิ้ม
ขายข้าวแถมด้วยเหรอเนี่ยเอามีข้าวด้วยมีข้าวด้วยเอา
อันนี้คืออะไร โอ
ห้นูจะเอาไปไหนก็ได้เนาะ แล้วแล้วก็ไป yeah, anything you want and you just
อันนี้มีแม่แม่กิน เส้นไหม กินเส้นไหม
sit down eat. เอ๊ะทุกคนพูด
อะไรเพิ่มไหมคะ
แปด ฮะ
อันนี้แปดสิบครับ
ค่ะ แปดสิบเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ ที่นี่มีแต่ของที่น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยเมื่อกี้ไปเดินเดินที่ ที่คลิปที่ผ่านมามันไม่ ไม่มีอะไรที่แบบ มันชวนกินเลยอ่ะตอนนี้แบบอืมอะไรก็อยากกิน บาร์บีคิว ผลไม้นี่คือแบบสวยงามมากเลยนะคะโอ้อะไรอะไรก็อยากลองหมดอ่ะแต่ท้อง กินไม่ ไม่น่าอ่ะมันกินไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆนะคะว่ามันจะมี อ่าเขาขายอะไรบ้างอย่างเงี้ย ทุเรียน ผลไม้รวม อ้าวปิ้งย่างนะ ไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหหิวเลยหิวข้าวเลยมาถึงเนี่ย โอ้ แม่อยากสั่ง แม่แม่อยากสั่ง พ่ออ่ะ พ่อน้ำหยา
อ๋อรู้สึกว่ากินได้เนี่ยแม่ก็เนี่ยผมมันเจอจะ กินข้าวต่อตัวได้เลยอ่ะ
เออ
โอ้ข้าวโพดอ่ะโอ้คุณลงพ่อเรามาทาง
อ่า ภาษาโกมีไหน อ๋อมะพร้าว ซึ่งตอนนี้คุณแม่กำลังหากินข้าวข้าวอะไรเส้นอะไรสักอย่างนี่แหละเห็นไว้นะคะ ก็เลยต้องเดินอ้อมมาทางเดิม อันนี้แยกกันแล้วคุณลุงคุณป้าไปทางไหน เดี๋ยวต้องหากัน ไม่รู้ว่าตลาดนี้กว้างหรือเปล่า เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันก็ด้วย นี่มาแล้วนะคะ มีไหนคะซอยกัว
เชียงโคก็นี่โนบ้านมึงก็ซอยโคเด้ แถวนาผมมึงเลย
โอ้โห อาหาร น่าทานน่าทานคุณ
เมื่อเขาซอยจังเหลือคุณนา
เมีย
เขาซอยบาทเป็นเขาซอยโคเลยนะมึงไก่ที่เขาเหมือน
อ๋อ วุ้นเส้นนะมันคือมันวุ้นเส้นนะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคะ เมื่อกี้คิดว่าเป็นข้าวเส้นเนาะ แต่ว่าเป็นวุ้นเส้นเฉย อ่าดูไปเรื่อยอู้ โอ้อาหารน่าทานมากนะคะ อ๋อ ขนม ตอนนี้ยังหา ยังหาของไม่ได้นะคะ
เขาใช้ข้าวเหนียวอ่ะ ข้าวเหนียวอ่ะข้าวเจ้าข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียว
เออเอาเหนียวแล้วก็เล่นตัวยาวเนี่ยที่บ้านเลย โกนี่ก็หึงบุ้งอ่ะ โกละสิบบาทว่ะอ๋อ
ห่อละสิบบาท แม่เดียวไหนคะ
ของมึงนี่กินด้วยกันได้
นู่นเลย
เอาโกสองหัวโกเท่า โอ้ยนี่ข้าวเจ้าโอ้ยนี่ข้าวเจ้าไว้จ้า
อันไหนข้าวเหนียวบ้างคะ อ๋อข้าวเหนียวก็จะเออมีแค่สาม อาจารย์มีสามห่อ
โอ้อะ
โอเค
โอ้ก็สองโหจังอิ่ม
พอแล้วเดี๋ยว
ไม่อิ่มกะ
พอแล้ว
เอาก็ขอห้า
โหในสิบบาทอ่ะ
กำที่กินเรื่องเลยค่ะ
ห่อด้วย
เอาห้าโหละ
ห้าบาทเลยนะ
ยี่
สิบบาท
สิบบาทสิบบาทนี่แหละ
สิบบาทห้าสิบ
สิบบาทจ้าห่อละสิบ
เอาห้าห่อห้าสิบ
สิบบาทเอาห้าโหห้าสิบบาทเหรอ
ห้าสิบบาทนะข้าวเหนียว โอ้โหมาตลาดที่นี่อะไรก็อยากกินหมดนะมีแต่ของชอบชอบทั้งนั้นแต่ว่า ซื้อแล้ว ซื้ออีกมันก็ไม่ไหวเนาะเพราะว่าเราก็ต้องอ่าเก็บตังค์ไว้ไปเที่ยวหลายๆที่นะคะ เดี๋ยวกินไม่หมดแค่วันเดียวแต่ถ้าแบบอ่าหลายๆวันเราอยู่ที่นี่หลายๆวันนี่อืมอ้วนแน่เลย มีแต่ของกินเพียบ แม่ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ย่าซื้อแพง
เอาเนื้อทอดไปแล้วกะ
น้องพ่อ
คือไก่ทอดนั่นที่เจ๊ตั้งหน้าดิ
อ๋อ
ก็เขานี่นะ
อืมกำลังหากิน กำลังหากินอยู่นะคะ อ๋อผลไม้ ผลไม้อะไรอ่ะ น่าทานมาก คุณแม่เดินไวมากเลย เดินไวจังเลย
ก็บุญนะมามา
วันละร้อย ไก่ทอดที่หรือก็เราต้องตั้งนะเคยเราใช้เยอะโอ้ไก่ทอดตั้งไปยัง
ไก่ทอดเหรอ
ตอนนี้ก็ซื้อมีน้ำเหลือจับปิ้งนี่มันจะไก่ทอดไงเหรอ
นี่ไก่ไก่ เค เอฟ ซี น่ะเออ
ไก่เอฟซีว่ะ
เค เอฟ ซี
นี่คือไก่นะเมาทำให้เลย
เราเขาเราเขาหน้าดำกับเมียเขากลับมา
ก็จะไก่นี้นะ ตั้งตัวเองนะ เอาค่ะ
อ๋อ แม่ชอบกินอันนี้เหรอ แม่ได้อันเนี้ย
เออมองเนี่ยเขามาครับ เดี๋ยวกิน
ไม่น่าเอาก็ได้ ค่ะเอาขายยังไงคะ
ชิ้นละสี่สิบห้าครับ
ซีน่ะสี่สิบห้าสี่สิบห้าบาทอะป้อนป้อนได้สี่สิบห้าบาทอะ
ฮะ คนในสิ่งที่พา
เออ โอเคตอนนี้เราก็มานั่งทานอาหารนะคะนี่อันนี้ เค เอฟ ซี ซื้อ ซื้อที่เมื่อตะกี้มาเนาะ ตอนนี้คุณป้ากำลังไปซื้อหอยนะคะไปซื้อหอยอ่ะ
ป้าไปซื้อหอย
แล้วก็นี่อันนี้คือ
หอย ป้าชอบหอย
อันนี้คือสาหร่ายสาหร่ายอะไรก็ไม่รู้
เคยกินไหมหนูไอ้นั่นน่ะ
หนูไม่เคยกินน่ะหนูเห็นเขาแบบรีวิวหนูเห็นแล้วก็
ต้องกินกับน้ำจิ้มอ่ะ
ชอบอ่ะ ใช่คุณลุงทานดู
โอ้ยลุงไม่กิน เค เอฟ ซี หรอกหนูกินเถอะ
อันนี้อันนี้นี่
อันนั้นลุงลุงจะจะทานครั้งหนึ่ง
จะทานครั้งหนึ่งเดี๋ยวติดใจคุณลุงต้องไปซื้อใหม่
เดี๋ยวนี่ <laughs> เดี๋ยว
ข้าวเหนียวนี่ก็มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็มีอยู่ที่นี่ก็มี
ค่ะ
เอาเลย
เอาเลยทานเลย ไม่รอคุณป้าก่อนเหรอคะ
ไม่ไม่รอหรอกกินเลยกินเลย
โอเคค่ะ
ป้าเข้ามาเขาก็กินทีหลัง
เอาเอาเอาทำเนี่ยจองมา
จะกินทั้งวันเลยอ่ะหนู
<laughs>
ทั้งคืนนี่แหละเราไม่กลับบ้านประมาณ
ค่ะ
ดูเสร็จแล้วเราค่อยกลับบ้าน
โอ้ตอนนี้เขาเปิดไฟแสงสีแบบนี้ให้เลยนะคะ เรากิน เค เอฟ ซี แม่ซื้อไก่อีก เค เอฟ ซี ก็ซื้อนะ โอ้
ป้ายังไม่มาเลยเหรอ
เอามาเยอะจังอ่ะ
อร่อยอร่อย
แล้วป้าอยู่ไหนล่ะ
ไม่เห็นคุณป้าเหรอคะ
ไป
อร่อย
เอาผัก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 ้
โอ
เอา
นี่อะไรเอามาเยอะเลย
เอาหยับเอ่อ ไก่กุ้งสิ
<laughs> ค่ะ
อันนี้อาหารไก่หนูอ่ะกินกับไก่อย่างเดียวอ่ะ
อ๋อ กินกับไก่
กินกับไก่ไก่ไก่ เคเอฟซี
โอเค
ของหนูอ่ะ
โอเคค่ะ
เอา
โอเค คือตอนเนี้ย อาหารก็เยอะมาก เนี่ยคุณลุงไปเอาปลามาอีก เยอะเลย ตอนนี้เรากำลังกินแค่สามคนนะคะ คือคุณป้าไปหาซื้อของ อ่าที่ในในตลาดนี่แหละ แต่ยังไม่เห็นออกมา คุณลุงกำลังไปดูอยู่ <laughs> เราก็จะกินก่อนนะคะ คือคุณลุงบอกว่ากินก่อนเลยกินก่อนเลยอย่างเงี้ย
สำคัญกดควันนะคะ
ค่ะ มามากินด้วยกันนะคะ เค เอฟซี
นะคะ
กิน เค เอฟ ซี ครั้งแรกนะคะ พี่ทุกคนก็ อ่า จะอร่อยหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ด้วย กินครั้งแรก มากกว่า ร้อนหรืออะไร
ผมชอบ
คุณพ่อกำลังกิน
ผมชอบ
สาหร่ายว่ะ
เท่าไหร่
มันอุ่นๆจะเรื่องมั่ว พันเขากินอ่ะหวานแม่กินอ่ะ
เอา
กิน เค เอฟ ซี
กิน เค เอฟ ซี แล้ว กินอันนี้เป็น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 ยังไงเนี่ยหนูอร่อยไหม
โอ้ อันไหนคะ อันนี้เหรอคะ
สลายเป็นยังไง
มันมันมันกรุบไว้อ่ะแต่รสชาติยังไงไม่รู้อ่ะ หนูพูดไม่เป็นอ่ะ
เหมือนปลาไหมเหมือนกุ้งไหม
ไม่ไม่ค่ะ มันเป็นแบบ
เป็น ผักผักนะเนาะ
ใช่มันมันเป็นแค่สาหร่าย
ครับเชิญอร่อยนะครับผมไม่กินแล้ว
ชิมดูชิมดูอันนี้ชิมครั้งแรก
ลุงไม่กล้ากินลุงไม่กล้ากินหรอก
ชิมครั้งแรก
งากินครั้งแรกเอาลองดู
ชอบกินเหรอ
เดี๋ยวคุณป้ายังไปหาหอยอยู่ หาหอยไม่เจอ อืม
แล้วจางเออ
ว้า
มาหลายกันเลย
โอ้
ตัวเมียไหน
คุณป้ามาแล้ว
หอยหอยหอย เยอะเลย
เยอะเลย ไปนานเลย
ไปนานเลยพี่เพื่อนอยู่ได้กับลองเรา
คุณลุงต้องไปตามในเนี่ย ปลาอะไรนี่โอ้ไก่อะไรต่างๆนะคะ
เอา
แบบเยอะเลย ค่ะตอนนี้นะคะน้องก็ อ่าทานอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะก็จะมีแบบคนเขามาซื้อของตามร้านแล้วก็มานั่งอ่ารวมกันตรงนี้เนาะใครอยากนั่งตรงไหนก็นั่งนะคะคือแบบเอ่อสาธารณะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ตอนนี้คือ อ่า ทางไป ที่ไหน ที่จอดรถเหรอ กำลังจะไปหาคุณแม่นะคะคุณแม่ไปเข้าห้องน้ำแต่ว่ายังไม่เห็นมาเลย เดี๋ยว ดูทางนิดนึง ค่ะตอนนี้นะคะก็หาคุณ แม่ไม่เจอนะคะไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว เดินเที่ยวตลาดทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่างคนก็ต่างไปหา แยกกันเลยคุณพ่อก็ ไปแล้วไปทางไหนไม่รู้อะ คุณคุณแม่ไม่ได้ใส่ซิมมือถือด้วยนะคะก็เลย ก็เลย ไม่เห็น คุณแม่ไปไหนอะเนี่ยเดี๋ยวจะมาหาเลย คุณพ่อเขาไม่มีซิมด้วย เดินไปขนาดนี้แล้วหายไปไหนหมดอะ โอเคตอนนี้เราก็หากันเจอแล้วนะคะ <laughs> มาแล้ว ต่างคนต่างหาเดินอ้อมทั่วหมดเลยเจอกันสักทีนะคะ <laughs> ไปตามหาที่ห้องน้ำก็ไม่เจอ อันนี้เราก็จะเดินเลาะตลาดนิดหน่อยนะคะ ซื้อของเนาะ
หนูไม่เอาอะไรไม่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
ค่ะตอนนี้เนาะก็จะออกไปแล้วนะคะกำลังหาแท็กซี่เพราะว่า กำแรกกำแรก
ไปสหากัดเจอมือโทรหาเขาก็เนยอ่ะ
ให้เขา
มาตัวท่านเราก็พาน
ให้เขาไปก่อน
ตัวป่วยเขาทำได้นะหวานหมาเขามาตอนสวย
ให้เขาไปก่อน <laughs> เราค่อยข้ามรถมาข้างหน้านะคะเมื่อกี้
วายนาออกมาจัง
ก็คือเอ่อ ดูไปดูมาก็ไม่เห็นมีอะไรมีแต่เสื้อผ้านะคะเราก็เลยจะกลับห้องก่อนเพราะว่า อ่ามันค่ำแล้วนะคะ มันค่ำแล้ว อ๋อตลาดแพร่อะไร ตลาดเทพประสิทธิ์เหรอ <laughs> เพิ่งจะเห็นป้ายตอนนี้นะคะตั้งแต่เมื่อกี้ก็ไม่เห็นเลย มาเดินหาแท็กซี่นะคะจะกลับโรงแรม เดินหาแท็กซี่จะกลับโรงแรมเพราะตอนนี้ค่ำแล้วนะคะ อืม โอ้ยแสงสว่างสวยมาก โอเค ตอนนี้เราจะขึ้นสองแถวนะคะ
ไปเลยมีอาทิตย์เลยพี่ไปไหนล่ะพี่ ผมจะไปฮอลิเดย์อินเนี่ย เออแล้วหมาว่าไปทางนี้
อ๋อ ไปแท็กซี่เอานะ
เออ
โอ้วนไปวนมาหาแท็กซี่นี่ยากมาก เอ้า
ห้าคนนะครับครับผม
ยังไม่ได้อ่ะ ไม่แต่
เป็นไรคะมีเป็น
ยังไม่ได้อ่ะ เดินต่อ
วันนี้เหรอ
คันนี้ อ๋อ เอาแท็กซี่นี่แหละ เอาแท็กซี่ไม่ใช่ สองแถวนี่เลย
ไหมนะเดี๋ยวเขาไม่เป็นไหมนี่
อุ้ย เขาเขา นั่งสองแถว อันนี้คือนั่งสองแถวในไทย
เก้าสิบห้าลำ
พัทยา
ตำโทรหาเลยมาแต่เรา ต้องมา
เป็นตั้นเหรอ
ก็รู้โทรหากัน
อ๋อ
รู้ไว้นั่งยกกับแบบมัน
นี้นะคะ ก็มาถึงบ้าน เอ้ย ถึงบ้านไม่ใช่สิ จะเรียกว่าบ้านไปแล้ว <laughs> ชินกับกับคำว่าบ้านเนอะ ไม่ใช่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ที่โรงแรม ก็อ่าจะพักผ่อนก่อนนะคะ วันนี้คือแบบ เหนื่อยมากๆเลย ก็เออคุณลุงคุณป้าก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> พรุ่งนี้ค่อยเดินต่อค่อยเที่ยวต่อเนาะ วันนี้ก็เลยมาพักผ่อนก่อนนะคะ ก็อ่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนอะไรยังไงก็มา อ่ามาดูกันอีกทีนึงนะคะ วันนี้ก็ทั้งวันเลยเที่ยวโหดมาก เรานี่เที่ยวโหดมากนะคะ ไม่ใช่แบบไปที่นึงแล้วก็มาพักทั้งวันอะไรเงี้ย วันหนึ่งไปสามสี่ห้าที่อย่างเงี้ยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ อ่าน้องก็จะปิดคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเอาไว้พรุ่งนี้นะคะ ก็จะมาต่ออีก อี พี หนึ่งนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ ในประเทศไทยนะคะ ในพัทยาเนาะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ